ำยังไงไปดูกันค่ะ
Nobody's gonna know. They're gonna know. How would they know?
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นการแปะ QR code ของอะไรไม่รู้นะคะ แต่มาแปะทับของจริงกันเอาไว้ ซึ่งตรงนี้มันเหมือนเป็น QR code ที่จอดรถอะสแกนที่จอดตรงนี้นะคะเนี่ยจ่ายเงินแล้วก็เข้าไปจอดได้เนี่ย
โอ๊ย
Phoenix Parking เนี่ยนะคะ ก็เลยเอามาให้ดูกันว่ามันทำแบบนี้ก็ได้แล้วนะ
อืม
ไม่ได้เอามาแบบว่าชี้ช่องชี้โพรงนะคะ ให้เราระวังตัวกันมากกว่าค่ะตำรวจเนี่ยก็มีการเตือนนะที่ Facebook ของสืบนครบาล IDMB นะคะ
ค่ะ
บอกว่าระวังมุกใหม่นะคะ มิจฉาชีพนะคะ ในการใช้ QR code ปลอมนะคุณผู้ชม
อืม
โดยวิธีการของคนร้ายค่ะ จะเอาสติกเกอร์มาแปะทับของจริงเอาไว้
อืม
ขนาดเอยสีอะไรมันเป๊ะพอดีหมดเลยแบบนี้นะคะ
เป๊ะ ค่ะ
แล้วพอเราไปสแกนคุณผู้ชม มันก็จะเป็นการโอนเงินไปที่บัญชีของมิจฉาชีพแทนร้านค้านั้นๆ หรือพอเวลาเราไปเที่ยวอย่างที่บอกก็จะบอกว่าเดี๋ยวนี้ เขาไม่มาแปะป้ายให้เราอ่านแล้ว เวลามีข้อมูลอะไรเนี่ยคนไม่อ่าน
สแกน
คนก็สแกนคุณผู้ชมแล้วก็ไปอ่านเอาในมือถือใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่พอเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะโดนหลอกถามข้อมูลส่วนตัวนะรวมไปถึงมีการรีโมทก็คือการบังคับโทรศัพท์เราเนี่ยจากทางไกล
อืม อืม
พอรู้ตัวอีกทีเนี่ยเงินในบัญชีถูกดูดหายหมดไปแล้วนะคะ ดังนั้นอ้าวสำหรับสายช็อปสแกนเปรี้ยงไปก่อนจะโอน ดูก่อนว่าปลายทางเนี่ยใช่คนที่เราจะจ่ายหรือเปล่า มันเข้าไปถูกต้องหรือเปล่า
อืม
ส่วนข้อมูลต่างๆในการอ่านในการเนี่ยสแกนบัตรจอดรถอะไรแบบนี้ ใจเย็นๆเลยนะคุณผู้ชมทำอะไรแบบนี้ใจเย็นๆ เพราะมันจะเร็วมาก มันปรึ๊บแล้วก็ถามนู่นถามนี่กด
ใช่ ใช่
yes กดอะไร เราก็ดันไปกดเพราะเราขี้เกียจอ่าน
ใช่ ใช่กำลังจะพูดเลยว่าเป็นอย่างนั้นเออ
กฎเกณฑ์ต่างๆมันเยอะมันแบบคุณได้อ่านแล้วคุณทำความเข้าใจแล้วหรือไม่
เออ
หลายคนก็แต่เชื่อเราก็เป็น
ค่ะ
ก็สไลด์ขึ้นไปเลยก็มันแค่บัตรจอดรถมันจะเป็นอะไร
ใช่
แล้วก็สไลด์ขึ้นสไลด์ขึ้นแล้วก็คลิกคลิกเพื่อเราจะได้ผ่านไปหน้าต่อไป
ใช่ ค่ะ
อันนี้แหละค่ะเป็นช่องโหว่เลยนะคะ ที่มิจฉาชีพมันจะใช้ได้ ดังนั้นค่ะ ตรวจสอบบัญชีตรวจสอบปลายทาง แล้วก็อ่านดีๆ อย่าไปกรอกข้อมูลส่วนตัวอะไรนะคะ อย่าไปกด ดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งอะไรนะ เวลาเราสแกน QR code แบบนี้ ด้วยความห่วงใยจากสืบนครบาลนะคะ
คืออันนั้นน่ะระวังอยู่แล้วจริงๆแต่ว่าอันเนี้ยเออจริงด้วยค่ะเวลาสแกนบัตรจอดรถหรือจะสแกนจ่ายอะไรสักอย่างเนี่ยรีบไง
อืม
จะได้แบบไปต่อได้อย่างเงี้ยนะคะจากสืบนครบาลทีนี้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ออกเอกสารข่าวแจ้งเตือนประชาชนเช่นกันหลังจากพบว่ามีการเผยแพร่นะคะเป็นภาพหนังสือ จากราชการค่ะ คือกรมสอบสวนคดีพิเศษนี่อ้าง DSI อ้างว่าอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนคดีความผิดฐานฟอกเงินและมีการขยายผลไปยังข้าราชการระดับสูง เจ้าหน้าที่ธนาคารรวมถึงราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ แล้วก็เตือนเรื่องของการเปิดเผยข้อมูล สุดท้ายให้ส่งเอกสารส่วนตัว มากๆ บัตรประชาชน ซึ่งเสี่ยงมากจะถูกเอาไปใช้โดยไม่ชอบทางกฎหมายนะคะ ทาง DSI เลยขอแจ้งประชาชนให้ทราบว่าอันนี้ของปลอมคุณผู้ชมสังเกตหลายๆจุดนะคะ อย่างจุดแรกที่ตั้งของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานคร แต่ในหนังสือทำไมไปอยู่น่านน่ะ DSI น่านอย่างนี้เหรอคะ จุดที่2ค่ะ รูปแบบของหนังสือที่ไม่เป็นหนังสือราชการตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบัญอย่างตำแหน่งชั้นความลับ ตำแหน่งของวันเดือนปีที่ออกหนังสือ หรือตราสัญลักษณ์แทนการลงลายมือชื่อ ขอประชาชนอย่าหลงเชื่อ อย่าตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะคะ อย่างกรณีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ จะมีหนังสือเชิญใครก็ตามเข้ามาให้ถ้อยคำหรือมาชี้แจงข้อเท็จจริงอะไร จะกำหนดหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้เลยที่ 02 831 9888 แล้วก็จะตามด้วยหมายเลขภายใน 5 ตัว เพื่อให้ประชาชนเนี่ยติดต่อกลับได้เนี่ยนะคะ แล้วถ้าหากว่าใครเจอเบาะแสเกี่ยวกับแหล่งที่มาของหนังสือปลอม แจ้ง DSI โดยตรงได้เลยนะคะ 1202 โทรฟรีทั่วประเทศค่ะ
นะคะเอามีอีกเรื่องนึงค่ะเพจ Drama Addict เขาแชร์ไว้อันนี้เตือนกันหน่อย สายบุญนี่สายบุญใจบุญพอถึงวันพระวันอะไรก็จะไปหาเนี่ยเดี๋ยวนี้มันโอนง่ายอ่ะโอนสะดวกนะคะมีโครงการทำบุญชวนทำบุญกันในโลกโซเชียลเพียบเลยนะคะ
ทำไมคะเป็นไง อืม ค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมมิจฉาชีพเอาอีกแล้วมีการไปเอาข้อมูลที่เขาลงเนี่ยเชิญชวนทำบุญของจริงมาตัดต่อเปลี่ยนเลขคุณผู้ชม ดูสิมันเหมือนกันทุกอย่างเลยอะต่างกันแค่เลขบัญชีนะสรุปเป็นบัญชีม้าแล้วก็เอาไปแปะตามกลุ่มต่างๆมีทั้งทำบุญลงศพทำบุญงานบวชทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือมีทุกรูปแบบเลยนะคะดังนั้น
อืม
ช้าๆเลย
อืม
จะโอนจะอะไรอ่านดีๆเช็คดีๆเอาเลขบัญชีไปตรวจสอบก็ได้คุณผู้ชมเนี่ยอย่างอันที่เป็นของจริงของทางวัดเนี่ยเขาก็จะมีนะคะชื่อบัญชีวัดเลยนะคะส่วนทางขวาเนี่ยมันจะไม่ใช่ชื่อบัญชีวัดนะคุณผู้ชมแต่มันไปทำแบบคอมพิวเตอร์กราฟิกกับไป Photoshop อ่ะ
ค่ะ เออเนียน
มันเนียนมากแล้วก็แปะลงไปนะดูสิไม่ต้องลงทุนอะไรเลยเอาคอนเทนต์ของวัดนะสิ่งที่เขาโพสต์ขึ้นไปเอามาแชร์แล้วก็แปะเลขบัญชีตัวเองแค่นี้ก็ได้เงินแล้วโอ้โหเดี๋ยวนี้
อืม
มากันทุกรูปแบบจริงๆนะคะเตือนคุณผู้ชมกันไว้ด้วยแล้วก็ใน LINE ก็ระมัดระวังใน LINE จะชอบมีลิงก์แปลกๆใน
ค่ะ
Message ลิงก์แปลกๆอย่าไปกดเด็ดขาดนะคะช่วงนี้